นานนับเดือนแล้ว ที่ผมและสองเกลือแก้วไม่ได้ออกนอกเขตหมู่บ้าน หลังล้มกวางนมโดยการฝ่าฝืนคำสั่งซ้ำยังขโมยปืนของพ่อในวันนั้นนั่นก็ด้วยสัตว์ร้ายบาดเจ็บทางร่างกาย ซึ่งมาทราบภายหลังว่าเป็นหมีใหญ่ยังไม่ถูกจัดการ ซ้ำปืนที่เรียกว่าเป็นกระบอกเก่งแม้จะยังเป็นของพรานจันทร์บิดาบังเกิดเกล้าของผมทางนิตินัย หากแต่ในความจริงแล้วมันแทบจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตผม ถูกจับขังเอาไว้ในตู้ คล้องโซ่ล็อกกุญแจเอาไว้อย่างดี ทีนี้จะทำอย่างไรได้เล่า นอกจากเดินเตะเตร่อยู่ตามหมู่บ้าน ปล่อยเวลาให้ไปแต่ละชั่วโมง จนพ้นวันพ้นคืนไปด้วยความเบื่อหน่าย กับชีวิตของเด็กบ้านป่าอย่างพวกผม การที่ถูกขังไว้ให้อยู่แต่ในหมู่บ้านมันช่างเป็นความทรมานทางใจ ที่ยาขนาดไหนก็รักษาไม่ได้ ข้าวทุกมื้อ แม้แม่จะทำเมนูโปรดแค่ไหนก็รสจืดสนิท น้ำที่กรอกกลั้วเข้าปากหรือก็ขม ปานผสมบรเพชรเอาไว้ ไข้จับขังไข้ล่ามโซ่พวกเราเรียกกันแบบนั้น มันไม่ได้มีการบันทึกรักษาหรือการวินิจฉัยโรคใดๆมันคืออาการตรอมใจ ที่ไม่ได้ออกไปผจญภัยอย่างที่อยากเท่านั้นเอง ไอ้จอยไอ้จอยเอ้ย พ่อเองตามหาอยู่แน่ พวกเองสองคนด้วยนะ รออยู่ที่บ้านเองนะจอย ตาตู มัคคนายกประจำวัด ที่ใครๆต่างก็นับถือ เนื่องจากแกเคยเป็นเจ้าอาวาสวัดมาก่อนแต่เนื่องจากว่าเหลืองมันร้อน เส้นทางธรรมสิ้นสุด จึงลาสิกขาออกมาอยู่กินกับยายพาภรรยาคนแรกและคนเดียวของแกจนถึงปัจจุบัน เรื่องอื้อฉาวของแกไม่รุนแรงมากนัก หาได้ทำผิดศีลธรรมใดๆ ขณะครองผ้ากสาวพัส เป็นการสึกและออกมาอยู่กินกันอย่างถูกต้องเปิดเผย และเรื่องมันก็นานมากแล้ว อายุผมทบกันสองรอบได้กระมัง ดังนั้น ทุกคนในหมู่บ้านจึงยังเคารพแกเช่นเดิม ได้ยินจากตาตู่แบบนั้น เราสามคนพลันมองหน้ากันเป็นเชิงตั้งกระทู้ถาม ที่ผ่านมาได้ไปทำสิ่งใดผิดร้ายแรงมาหรือเปล่า เท่าที่คิดก็ไม่มี เว้นก็แต่ตัวผมที่พ่อจับได้ เมื่อครั้งพยายามงัดแม่กุญแจตู้เก็บปืน ซึ่งก็โดนทั้งด่าและลงบายสำเร็จโทษเสร็จสิ้นไปแล้วเช่นนั้น บรรดาพ่อที่ชาวบ้านเรียกกันตามลักษณะเด่นว่าสามพราน อันประกอบไปด้วยพรานจันพ่อของผมพรานหมอพ่อของไอ้บุญและพรานกลุ่มพ่อไอ้แก่น ซึ่งมักไปไหนมาไหนด้วยกัน เนื่องจากเป็นศิษย์สำนักเดียวกัน ซึ่งอย่างหลังนี้ผมไม่เข้าใจความหมาย มีเรื่องอันใดจึงต้องการพบเป็นการด่วน ถึงขนาดฝากฝังตะตูซึ่งรู้ที่อยู่ประจำของพวกเรา ให้มาบอกถึงที่กันเล่า และไอ้ที่อยู่ประจำที่นั้นก็คือมหาดใหญ่ เยื้องเข้าไปในเขตของป่าช้าข้างหมู่บ้าน ซึ่งผมและเพื่อนทั้งสองเห็นตรงกันว่ามันเย็นและเงียบและหาได้มีความน่ากลัวใดๆเลย ตายหา กูไม่ได้เอาหมอนรองติดตัวมาด้วยนะสิ ไอ้บุญครวน เอามาก็เปล่าประโยชน์ พ่อมึงจับได้เสียทุกที ถูกตีก็เหนือแตกอยู่วันยังค่ำ เป็นอีกครั้งที่ไอ้แก่นพูดแทนใจผมทุกประโยค หมอนรองที่ไอ้บุญครวญหาคือหมอนใบเล็กๆเป็นแบนที่มันยัดเอาไว้ในกางเกง เมื่อรู้ว่าจะต้องถูกพรานหมอลงโทษ ซึ่งไม่เคยได้ผล หากไม่ใช่พรานหมอสั่งให้เอาออกเขาก็เลือกหวดหวายลงน่องถึงอย่างนั้นทุกครั้งมันก็ยังยัดเอาไว้อยู่ร่ำไป เร็วเข้าล่ะเรื่องด่วน พ่อของพวกเองว่าอย่างนั้น ตาตู่ซึ่งเดินกระย่องกระแย่งสามขา ห่างออกไปร่วมสิบวา มีไวหันมาตะโกนเร่ง นั่นยิ่งทำให้พวกเรา รู้สึกครั้นเนื้อครั้นตัวขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก เราสามคนใช้เวลาร่วมชั่วโมง พยายามเดินทอดน่องประกอบกับอ้อมนั่นอ้อมนี่กว่าจะถึงหมู่บ้าน ซึ่งความจริงแล้วสิบกว่านาทีก็มาถึงทันทีที่เห็นหน้า ไอ้บุญสะดุ้งโหยงก่อนเพื่อน เมื่อพรานหมอกวักมือเรียก ทำนองบอกให้เข้าไปหาโดยไว ผมเห็นมันน้ำตาคลอหน่วยรออยู่ก่อนแล้ว และผ่านให้ผมกับไอ้แกน มีอาการตามอย่างห้ามไม่ถูก บรรดาพ่อๆนั่งเงียบกันอยู่อึดใจใหญ่ นั่นยิ่งกดดันให้พวกเราทำตัวไม่ถูก กระทั่งพรานหมอยิ้มถอนใจ ลูบศีรษะของไอ้บุญนั้นเล่า จึงเล่นเอาตีหน้างงทำตัวไม่ถูกหนักเข้าไปอีก และแล้วสิ่งที่รอคอยก็มาถึง เมื่อพ่อของผมเอ่ยปากว่าพรุ่งนี้เช้าพวกเขา จะออกเดินทางไปบ้านท่าเตียน มีธุระสำคัญต้องไปทำให้ท่านสมภาร เห็นเราสามคนรักอยากออกป่าเป็นพราน จึงจะพาไปด้วย ซึ่งนั่น นับเป็นเรื่องดีสำหรับผมจนได้แต่นิ่ง หาใช่ไม่ดีใจ บ้านท่าเตียนเป็นหมู่บ้านที่อยู่ติดแม่น้ำสายหลัก ที่หล่อเลี้ยงชาวบ้านหลายจังหวัด อยู่ห่างไปทางเหนือร่วมอาทิตย์เดินเท้าต้องผ่านหุบเขาดอยสูงและป่าลึกหลายแห่ง เรียกได้เต็มปากเลยว่าไกลที่สุดเท่าที่เราเคยไปเที่ยวป่ากันมา การได้ยินพ่อว่าจะพาพวกเราไปที่นั่น เป็นเรื่องที่ผมอยากให้เกิดเส้นในตอนนี้ไม่อยากรอให้ถึงพรุ่งนี้เช้า พรานหมอและพรานกลุ่มพาไอ้สองตัวแสบกลับไปคุยกันที่บ้านของแต่ละคน ส่วนผม นั่งลงยังชานเรือนหูผึ่งตาใส รอว่าพ่อจะบอกอะไรอีกหรือไม่ จังหวะนั้นแม่ ซึ่งเข้าครัวทำกับข้าวจนเสร็จสิ้นแล้วก็ยกสำรับมาพอดี สีหน้าบอกชัดเจนเลยว่า ไม่ชอบใจในเรื่องที่ผมจะออกเดินทางร่วมกับพ่อในครั้งนี้ด้วย ผมเฝ้าภาวนาในใจ ขออย่าให้แม่เอ่ยปากทัดทานเลยเพราะบ่อยครั้งเหลือเกิน พ่อของผมแม้จะเป็นถึงพรานใหญ่ แต่ก็ยังยอมแม่ง่ายๆ หรือจะเรียกว่ากลัวเมียก็ไม่ผิดนักแต่แล้ว สิ่งที่ผมกลัวก็เกิดขึ้นจนได้ เมื่อแม่เอ่ยปากขนาดตักข้าวใส่จานและยื่นให้พ่อ ไม่พาเจ้าจ่อยไปไม่ได้หรือพี่ ฉันเป็นห่วงลูก ลิ้นผมพลันชาดิก ไม่อยากกระเดือกข้าวขึ้นมาทันที ด้วยรู้ชะตาแล้วว่าพ่อจะตอบออกมาอย่างไรทว่า เจ้าจ่อยมันสิบห้าแล้วนาสร้อย มันโตพอที่จะรู้จักการใช้ชีวิตในฐานะผู้ใหญ่แล้วจะประคบประงมมันอย่างไข่ในหินต่อไปไม่ได้ วันข้างหน้าเกิดพี่กับเองตายไป มันจะดูแลตัวเองยังไงถ้าไม่มีความรู้และประสบการณ์เลย แม่ไม่ตอบ ได้แต่เงียบและถอนใจ ด้วยว่าทุกคำพูดของพ่อนั้นมีเหตุผล เด็กสิบห้าในหมู่บ้านผม เรียกว่าโตเป็นหนุ่มกันแล้ว บางคนเป็นพรานเต็มตัวแล้วอีกต่างหาก สำหรับผมที่เป็นถึงลูกพรานมากฝีมือ แต่ป่านนี้ยังต้องเข้านอนพร้อมพ่อแม่ กลับมาต้องรอให้แม่หาให้กิน นับว่าช้าไปมากทีเดียวสำหรับการเติบใหญ่ ไหนเองลองบอกเรื่องปืน ที่พ่อเคยสอนให้ฟังอีกสักครั้งสิ พ่อว่า แน่ละมันไม่ใช่เรื่องยากผมจำได้จนขึ้นใจ ป่าโป่งลูกร้อย ป่าดิบมีโป่งลูกเก้าเจอสัตว์ใหญ่ล่าสัตว์เจ็บ ลูกเก้ากับลูกโดด ดินชุ่มยุบครึ่งนิ้วคือรอยใหม่ดินแห้งมีน้ำขังคือรอยเก่า อยู่ใต้ลมและมีสติอยู่ตลอดเวลา นอนสูงให้นอนคว่ำนอนต่ำให้นอนหงาย มั่นใจค่อยยิง พอพอ ถามคือเรื่องลูกปืนอวดเสียหมดพุง รู้แล้วว่าเองจำได้ รู้แล้วว่าเองเก่งเข้าใจแล้วอยากไปก็ไป แม่ว่าดักคอผมทั้งที่ยังพร่ำสิ่งที่พ่อสอนไม่หมดดี น้ำเสียงไม่ค่อยพอใจนัก ทว่าใบหน้ากลับมีรอยยิ้มส่วนพ่อพยักหน้าอย่างภูมิใจ ผมสัมผัสได้แบบนั้น ตลอดเวลาในวงข้าวแทบไม่มีสิ่งใดเลยอันเป็นข้อมูลของการเดินทางที่กำลังจะเริ่มขึ้น แม่หันไปคุยเรื่องอื่นเสีย และราวกับท่านลืมไปแล้วว่าเมื่อครู่ใหญ่ที่ผ่านมา กลัดกลุ้มกับเรื่องที่ผมต้องออกเดินทางไกล จนหน้าเง่าหน้างอตราบจนเสร็จสิ้นมื้อค่ำ และพ่อนั่งชันเข่าห้อยขาคาบยาเส้น ทำอะไรสักอย่างยังชาญเรือน นั่นล่ะเป็นเวลาอันเหมาะสม ผมตัดสินใจถามเอาความ ครั้งก่อนที่พวกเองไปกันแค่สามคน เจออะไรบ้างไหม ยังไม่ทันที่ผมจะเอ่ยปากใดๆ พ่อก็ชิงถามขึ้นสิก่อน ผมนิ่งอยู่อึดใจ ไม่ทราบจะตอบอย่างไรดี จะโกหกว่าไม่หรือ ก็เกรงว่าเพื่อนทั้งสองคนจะเจอคำถามเดียวกัน แล้วมันจะตอบตามจริงเพราะโกหกไม่เก่ง และหากพ่อมารู้ทีหลังผมจะถูกลงโทษเอาได้การโกหกเป็นกฎเหล็กของบ้านผมสิด้วย หรือจะบอกตามความจริงก็กลัวพ่อจะไม่พาไปอีก ว่ายังไง ได้พบเจออะไรบ้างหรือเปล่า นอกจากกวางตัวนั้น พ่อถามอีก แม้น้ำเสียงจะไม่เข้มดูหรือตะคอก แต่การที่ท่านไม่มองหน้า ง่วนกับการใช้มีดเล่มเล็กๆที่คมแสนคม และเล็กเกินกว่าจะเป็นมีดพรานที่พ่อเคยใช้แต่ก็ใหญ่เกินกว่าจะใช้เป็นมีดสำหรับหั่นผักหรือปอกผลไม้แกะสลักไม้มะขาม ให้เป็นรูปร่างคล้ายวัวหรือควายนั้นมันก็กดดันได้ไม่น้อยทีเดียว เอ่อ เอ่อ ตอบมาตรงๆ พ่อย้ำอีกเล่นเอาผมสะดุ้ง เอ่อ เจอ เจอจ้ะพ่อ เจออะไร ยังไง พ่อถาม คราวนี้น้ำเสียงดูสนใจขึ้นมาถนัด ผมจึงเล่าเหตุการณ์ที่ผิดแผกจากธรรมชาติของผืนป่าที่เกิดขึ้นให้ท่านฟังทั้งหมด ไม่มีปิดบังสักระเบียดนิ้ว ขณะเดียวกันก็ทำใจแล้วว่า โอกาสที่จะได้ไปเที่ยวชมป่า นอนกลางดินกินกลางทรายกับคนอื่นๆนั้น คงลดลงเหลือเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น แล้วเองจัดการยังไง พ่อถามอีก ผมก็เล่าอีก เล่าทุกอย่างรวมทั้งอาการสั่นกลัว ที่เผลอปีนลงห้าง แต่โชคดีที่ไอ้บุญและไอ้แก่นช่วยเอาไว้ งั้นหรือ โชคดีเหลือเกิน ที่เจ้าสองตัวแสบนั่น มันตั้งสติได้ทัน เองยังต้องฝึกฝนอีกมากในเรื่องจิตใจ เอา เก็บไว้ใช้ มันเป็นของเอง วันพระวันศีลเลี้ยงดูให้ดีอย่าให้ขาด พรุ่งนี้พกติดย่ามไปด้วย พ่อยื่นมะขามแกะสลักให้ ผมรับเอามาพินิจดูจึงรู้ว่า เป็นวัวธนู เขาทั้งสองข้างชี้ปลายออก สองขาหน้าท่างุ้มงอเล็กน้อย สองขาหลังเหยียดเป็นท่าดีด หรือกำลังพุ่งตัว ทีนี้ กำมันไว้ในมือ ตั้งชื่อมันว่าอะไรก็คิดเอา พ่อจะสอนคาถาผูกจิตให้ ฟังให้ดี จำให้มั่น เมื่อต้องใช้ใจอย่าสั่น พร้อมหรือยัง ผมมองวัวธนูในมือ และตั้งชื่อให้มันตามแก่นที่ใช้ไม้แกะ ไอ้ขาม รั้นแล้วจึงหันไปหาพ่อ แล้วพยักหน้าอย่างจริงใจ ปล่อยจิตและสมองให้ว่าง เพื่อรอรับบทเรียนใหม่ โอมปู่เจ้าสมิงไพร ปู่เจ้ากำแหง ให้กูมาทำควาย เชิญพระอิศวรมาเป็นตาซ้าย เชิญพระอาทิตย์มาเป็นตาขวา เชิญพระนารายณ์มาเป็นเขา พ่อท่องจนจบ และบอกว่านี่เป็นคาถาผูกจิต ต่อให้ปั้น แกะ หรือหล่อรูปร่างออกมาได้ดีหรือสวยแค่ไหนก็ตาม แต่หากไม่ผูกจิต ให้ถือกำเนิดเป็นตัวตน มันก็เป็นเพียงตุ๊กตาธรรมดาเท่านั้น ต่อมา ท่านก็ให้คาถาเวลาจะเรียกออกมาใช้ หรือคนที่เล่นข้าวเล่นของเรียกว่าปล่อย ซึ่งคาถาอยู่คร่าวๆว่า พุทธังเป็นโต โคธนูกุปิโสกะ โอปปาติกะธัมมัง เป็นฤทธิ์ โคธนูกุปิโสกะ โอปปาติกะ สังโฆ เป็นวิญญาณ โคธนูกุปิโสกะ โอปปาติกะ ต่อมาเป็นคาถากำกับ และเรียกให้กลับมาหลังจากเสร็จสิ้นจากงานที่ใช้ มาเถิดมามามิมา เอหิสวาหะ คัจฉะ อโมหิโอกาเสหิ เอาล่ะ ทีนี้จัดการเสียให้เสร็จสำเร็จในตอนนี้เลย พ่อว่า ขณะเดียวกันก็แหงนหน้ามองพระจันทร์ข้างขึ้น ซึ่งเมฆหม่นที่บดบังค่อยๆคลายออก ผมทำตามคำสั่ง ตั้งใจให้นิ่งแล้วว่าคาถาผูกจิตทีละอักขระ ไม่ช้าไม่เร็ว ทุกคำที่ว่า ทุกลมที่พ่นจากปาก ใส่ไอ้ขามในอุ้งมือ ล้วนเป็นไปด้วยความตั้งใจ ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอุปทานไปเองหรือไม่ ความรู้สึกมันบอกว่า หัวธนูแกะจากไม้มะขาม มันดิ้นได้ พ่อส่งสายตาเป็นสัญญาณว่าให้ลองปล่อยมันไปวิ่งเล่นดู ผมจึงว่าคาถาปล่อย ซึ่งก็จำได้แม่นทุกอักขระทุกคำอีก จบคาบแล้วก็โยนมันออกไป สิ่งที่เห็นเล่นเอาผมตาลุกวาว เมื่อไอ้ขามกลายเป็นวัวตัวใหญ่ เขาสองข้างมีไฟลุกวาบดวงตาแดงเพลิง กีบเท้าทั้งสี่เองก็แดงวาบ เหยียบลงตรงไหนก็เป็นปรากฏรอยไหม้ชัดเจน มันควบวิ่งไปทั่วบ้าน หากแต่เน้นไปในทางช่องว่าง ระหว่างรั้วทั้งสองฝั่งซึ่งเป็นทางเข้าบ้าน ซ้ำมันยังพ่นลมหายใจฟืดฟาดราวกับกำลังไม่พอใจ ไอ้ขาม วัวธนูของผมวนเวียนอยู่พักใหญ่ กระทั่งผมเรียกมันกลับมาตามที่พ่อสั่ง มันก็ยอมเย้ากลับมาทว่าแสดงอาการราวกับเด็กถูกขัดใจ และค่อยๆหายไป กลายเป็นเพียงวัวแกะสลักตัวเล็กเช่นเดิม ใจผมแทบหลุดออกจากช่องอก ที่เห็นความอัศจรรย์จากน้ำมือตัวเองอีกครั้งแม้จะไม่ทั้งหมด และยิ่งใจเต้นแรงเมื่อพ่อย้ำอีกครั้งว่าวัวธนูตัวนี้หรือไอ้ขามเป็นของขลังอย่างแรกที่ผมจะต้องพกติดตัวเอาไว้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเข้าป่าหรือไม่ นี่ก็เป็นอีกอย่างที่ต้องติดตัวพราน เคยได้ยินใช่ไหม เข้าเถื่อนอย่าลืมพระเข้าป่าอย่าลืมปืน พ่อยื่นมีดเล่มที่ท่านใช้แก่ไอ้ขามให้ผม เวลานี้ใบและคมเก็บอยู่ในฝักไม้ที่ดูธรรมดาทว่าสวยงาม น้ำหนักและขนาดเหมาะมือกับมีดที่ผมมักเอาของพ่อไปใช้มากกว่าทีเดียว เหน็บหลังเหน็บเอวเอาไว้ เวลานอนสอดใต้หมอน จำไว้นะ นั่นคือการสนทนาสุดท้ายของคืน ก่อนที่ทั้งผมและพ่อจะแยกย้ายกันนอนพักผ่อน ด้วยว่าการเดินทางนี้ยังอีกยาวไกลนัก ต้องใช้แรงกายอีกมากจะมามัวขี้ตาขอหยุดพักบ่อยๆตั้งแต่วันแรกมันคงไม่ใช่เรื่องดีนัก ก่อนนอน ผมนำมีดเล่มนั้นมีดประจำตัวของผม สอดเอาไว้ใต้หมอนตามที่พ่อสั่ง ไม่น่าเชื่อว่า จากแต่แรกผมคิดว่าตนเองคงตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ แต่กลับไม่เป็นแบบนั้นเลย ผม หลับไปโดยไม่รู้ตัวและตื่นตั้งแต่ตีสี่ โดยไม่มีอาการงัวเงียใดๆเลยจนนิดเดียว ไก่เลี้ยงไก่ต่อขันแว่วรับกัน จากบ้านหลังนั้นหลังนี้ อึดใจใหญ่ฟ้ายังไม่ทันสางดี เสียงอันคุ้นเคยของสองเครือแก้ว ก็แว่วมาจากที่ทาง อันเป็นที่ตั้งของบ้านของพวกมัน ครู่เดียวเท่านั้น ใบหน้าที่เต็มไปด้วยความปริ่มสุขสดใส ก็โผล่มาที่หน้าบ้าน แม้ไม่ต้องบอกผมก็เข้าใจได้ พวกมันทั้งคู่เองก็ได้รับของบางอย่างจากมือบิดาเช่นเดียวกันกับผมแน่ๆ แต่เราจะไม่ถามกัน เอาไว้อวดเมื่อยามจำเป็นต้องใช้จริงๆ ซึ่งอีกใจหนึ่งก็ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้น เพราะการต้องงัดเอาทั้งมีดซึ่งลักษณะบอกชัดว่าลงอาคมเอาไว้แล้วและไอ้ขามหัวธนูอันแกร่งกล้าออกมาใช้ นั่นแสดงว่าผมหรือเราทุกคน กำลังเจออันตรายร้ายแรงอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่ว่ามนุษย์คนไหนก็ต้องการให้การเดินทางมันราบรื่นทั้งไปและกลับทั้งนั้น ไม่นานพรานหมอและพรานกลุ่มก็ตามมา ทว่าหนึ่งในทั้งคู่อุ้มเอาสิ่งที่แม้ห่อหุ้มไว้ในผ้าเหลืองก็มองออกว่าคือพระพุทธรูปหน้าตักกว้างราวศอกเศษ มาถึงพ่อก็จัดแจงใช้ผ้าขาวม้าผืนใหม่สองผืน หมุนๆผูกขึ้นเป็นสายสะพาย สอดหลังและรองฐานพระพุทธรูปที่ว่าด้วยแผ่นไม้ขนาดพอดีกัน จากนั้นจึงหันมาถามกับเราสามคนว่าใครจะเป็นคนแบกองค์พระไปเป็นคนแรก เอานิ่งทีเดียว ไม่ใช่จะพาไปเที่ยวเล่นเฉยๆนา จะไปด้วยก็ต้องทำงาน ใครจะแบกเป็นคนแรก พ่อผมถามย้ำอีกครั้ง และโดยที่ไม่รู้ตัว ผมยกมือขึ้นเอง พ่อยิ้มด้วยความพึงใจเช่นเดียวกันกับอีกสองจอมพราน ส่วนลูกของทั้งสองท่านนั้น ยังอยู่ในภวังค์สับสน และกระซิบกันให้พอได้ยินว่า เมื่อครู่กูจะยกมือแล้วแต่มันไม่ขึ้นงงแท้ อาการกระซิบกระซาบของไอ้สองแสบ ไม่ทำให้ผมรู้สึกขนลุกเท่ากับการที่สามจอมพราน ซึ่งเป็นบิดาของพวกเรา พูดคุยกันอย่างเปิดเผยว่า ใครจะอาสามันก็เท่านั้น องค์พระท่านจะเลือกม้าขี่เอง เราออกเดินทางกันในตอนเก้าโมงเช้า โดยมีแม่ยืนมองอยู่ริมรั้ว ด้วยสายตาที่ชัดเจนเลยว่ากังวลหนัก กระทั่งหกผู้เดินทางไกลพ้นสายตา เพราะตัดสายไต่ขึ้นตามไหล่เขาเพื่อจะตรงดิ่งไปยังชายน้ำซึ่งจะใช้เป็นเข็มทิศเดินย้อนขึ้นไป จนถึงบ้านท่าเตียนตามที่คาดเอาไว้ น่าประหลาดนัก แต่ผมกลับไม่เอ่ยปากถามพระองค์ที่ว่าเป็นทองคำเหลืองทั้งองค์ ไม่มีวัสดุอื่นใดเจือปน แต่ผมกลับแบกมันได้ โดยไม่มีอาการรั้งไหลหนักหลัง มันเบาปานปุยนุ่น ปานว่าที่แบกอยู่นั้นเป็นเพียงหมอนใบหนึ่งเท่านั้นเอง ซ้ำยังมีย่ามเครื่องกระสุนและปืนกระบอกเก่ง ซึ่งพ่อเอ่ยปากยกให้ด้วยวาจา นั่นแสดงว่า มันเป็นของผมแล้ว ยังไม่มีข้อกังขาใดๆและจากใคร ช่วงเที่ยงตะวันตรงหัว เราพักขากันที่ชายคลองตอนหนึ่งซึ่งมีร่มไม้และด่านสัตว์ลงมากินน้ำมากมาย ตามวิสัยคนเดินทางแล้ว ไม่จำเป็นจะต้องพักแล้วทำอาหารกินกันครบทุกมื้อ อาจจะเป็นด้วยหลายปัจจัย ความสนุกเพลิดเพลินจากทิวทัศน์และข้าวห่อซึ่งยังไม่ได้แกะมากิน ไหนจะข้าวคั่วคลุกน้ำตาลมะพร้าวซึ่งกรอบหวาน หากหิวก็เอาพวกนั้นนั่นละมารองท้อง สักสิบกว่านาทีพอให้น่องหายร้อน แล้วจึงเริ่มออกเดินทางกันต่อ พ่อผมบอกว่า เป้าหมายที่ปักธงเอาไว้สำหรับพักแรมในคืนนี้ ไม่ว่าจะไปถึงเอาช่วงบ่ายบ่ายแก่หรือใกล้ค่ำก็ตาม อย่างไรก็ตามต้องพักที่นั่น คือดงข้างวัง ดงไม้ที่ถูกล้อมด้วยทั้งกอซางและไม้รวก ห่างจากหาดสั้นๆที่เชื่อมต่อลงสู่แม่น้ำสายหลัก ซึ่งไร้ด่านสัตว์ลงมากินน้ำอย่างที่ควรจะเป็น อันเนื่องมาจากสถานที่แห่งนั้น มีคำล่ำลือว่า เจ้าวังที่ตัวใหญ่และดุร้าย ซึ่งไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นตัวอะไร ทว่า หากจะพูดถึงสัตว์น้ำ ที่ตราบชั่วเวลานานแสนนาน อาศัยโดยใช้วังน้ำเป็นที่อยู่และปราการป้องกัน เห็นจะไม่พ้นกุมพีหรือจระเข้นั่นเอง ความใหญ่และดุร้ายของมัน แม้แต่ช้างแม่ปลาแรกก็ไม่รอด หากมันหมายตาจะลากลงไปกิน ดังนั้น หาดที่ว่าจึงราบเรียบ ไร้ร่องรอยทั้งคนและสัตว์เข้าใกล้ น้ำช่วงที่เป็นวังตะลิ่งถูกเซาะ จนกลมกว้างนับสิบเมตร น้ำหรือก็นิ่งเขียวน่ากลัว บ่งบอกถึงความลึกสุดอย่างและจุดนั้นคือจุดที่ไกลสุดสำหรับเด็กอย่างพวกเราสามคนที่เคยเที่ยวป่ามา แม้พวกเราจะซนแม้พวกเราจะรั้นทว่าดงข้างวัง กลับเป็นหนึ่งไม่กี่สถานที่ ที่พวกเราไม่กล้าฝ่าฝืนคำสั่งไปนั่งหรือไปเที่ยว แม้จะอย่างนั้นทุกๆปีจะมีคนไปตายที่วังนั้น ร่างที่ถูกกินไม่หมด จะลอยอืดอยู่บนพื้นน้ำเหนือวัง ราวกับว่าการตายนั้นเป็นการบูชายัญ เพื่อให้เจ้าวังไม่โผล่พ้นไปยุ่งกับส่วนอื่นๆของแม่น้ำที่มนุษย์ใช้สอยก็มิปาน เราเดินทางกันมาจนถึงหาด ห่างจากดงข้างวังราวครึ่งกิโล พ่อซึ่งเป็นผู้นำทาง ที่ความจริงแล้วจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งในสามพรานก็ได้ พาทั้งคณะไต่ขึ้นตามความลาดชัน ของเนินดินที่สูง จนเรียกได้ว่าเป็นมอย่อมๆ จากนั้นก็ตัดเข้าสู่ความรกชัฏของป่าที่ไม่มีใครเข้ามารบกวนหญ้าช้างร้อง หญ้าน้ำชนิดต่างๆที่รับรองว่าต้องผิวกายแล้วได้ร้องไห้เจ็บปวดด้วยความทรมาน ขึ้นเขียวครึ้มไปหมด ดีหน่อยที่มีด่านเล็กๆซึ่งเกิดจากการใช้สัญจรของคนเดินทาง เกลี้ยงและกว้างพอให้ปลายหญ้าเหล่านั้น ไม่สัมผัสถูกแข้งถูกขาให้ต้องลำบาก จังหวะหนึ่งนั้นขณะที่ดงข้างวัง หรือก็คือดงไผ่สองสามชนิด ที่ขึ้นเป็นวงกลมขนาดใหญ่ ปานมีคนมาปลูกเอาไว้ อยู่ไม่ไกลเกินสายตาจะมองเห็น คณะของเราก็ต้องมีอันชะงักเท้าหยุดการเดินทางในทันที อันเนื่องมาจากจงอางใหญ่ เท่าโคนขาผมตัวหนึ่งนอนพาดนิ่งอยู่กลางทาง และเมื่อสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนของฝีเท้ามนุษย์ มันก็วกสวนหัวกลับมา ขดลำตัวอยู่ในท่าเตรียมพร้อม ขณะเดียวกันก็ยกตัวขึ้นแผ่พังพานเท่าจานข้าว ความสูงของมันไม่ใช่ธรรมดา ถึงขนาดที่พ่อของพวกเราต้องแหงนหน้ามอง ดูดูไปหากมันอยู่ในลักษณะนี้กลางดงกลางป่าแล้วไม่มีใครทันสังเกต คิดว่ามันคือต้นไม้ต้นหนึ่งที่ไร้ใบ มีแต่ลำต้นโกรนนั่นเอง นั่นล่ะเจ้าดง พ่อหันมากระซิบบอกผมราวกับจะให้เรียนรู้เอาไว้ แน่ละว่ามันจะฝังลงในสมอง ยังไม่มีสิ่งใดมาขัดขวาง จงอางที่ใหญ่ขนาดนี้เกิดมาผมก็เพิ่งเคยพบ ไอ้แก่นและไอ้บุญเองก็มีอาการเดียวกัน ยืนนิ่งเป็นเสาหินโดยมีบิดายืนปกป้อง เอาไว้ถึงแล้วจะหาของมาเซ่น ขอพักที่นี่สักคืนเถิดพ่อ พรานหมอ เอ่ยราวกับกำลังสนทนากับใคร ซึ่งก็ไม่พ้นจงอางใหญ่นั่นเอง เสียงฟ่อเมื่อลำตัวของมันพองและยุบ ก่อนศีรษะขนาดใหญ่ และแม่เบี้ยเท่าจานข้าวนั้นจะหุบลง พร้อมๆกับที่มันลดระดับต่ำลง ที่สุดก็เลยหายไปยังป่าข้างหนึ่งสิ่งที่ทำให้ผมแคลงใจว่า ตกลงแล้วจงอางใหญ่นี้มีตัวตนจริงหรือไม่คืออาการนิ่งสนิทของพงหญ้าที่เจ้าดงเลื้อยเข้าไป กระทั่งปลายหางผลุบหายไม่กระดิกเลยจนนิดเดียว เอาล่ะ ท่านอนุญาตแล้วไปกันเถอะ พรานหมอว่า และคณะของเราก็มุ่งหน้าสู่ดงข้างวังอันจะเป็นที่พักแรมแรกในคืนนี้ต่อไป